สวัสดีครับ วันนี้น้องเจฟฟี่จะพามาเล่น หินนะครับ หินนะครับ หิน หิน ขี้หิน เรามาดูกันเลยว่าน้องทำอะไร เอาเงยหน้าเบิ้งได้ไหมล่ะลูก ฟี่ มาดูกันนะครับ น้องก็จะทำเป็นภูเขานะครับ นี่เอาโฟกัสหน่อย โอ้โหอาฟี่ ฮัลโหลไมซันเว้าแน่บ่เว้าบ่จาหยังเล่นอย่างเดียวแม่นบ่ฟี่ วือวือวือเนี่ยลูกนะครับ น้องก็เล่นได้ทั้งวันนะครับ แบบนี้ เพราะว่าส่วนมากเด็กจะชอบเล่นหินเล่นทรายอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามอย่าไปปิดกั้นเด็กเนาะ เล่นแล้วก็ค่อยไปล้างมือเอานะครับ นะลูก ฟี่เอาบ๊ายบายเนี่ยลูก ฟี่บ๊ายบาย คลิปหน้ามาพบกับน้องเจฟฟี่ใหม่นะครับบ๊ายบายครับขี่หินนั่นล่ะ ขี่หินติครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเจฟฟี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ